จัดไป เฮ้ย ปิดเที่ยงคืน โคตรดี ร้านนี้โคตรชอบ อ้าวมา เนื้อหมกตับหมก ตระกูลหมกทั้งหลาย หมกแล้วหมกอีก ลุยครับ ห้าแถมหนึ่งนะฮะ สั่งสิบในแถมสอง เอา ประเทศไทยแล้วนะ เตี๋ยวเรือนี่สุดยอดจริงๆ Amazing Thailand ลุยฮะ แยกกล้วยน้ำไทยนะก๋วยเตี๋ยวเรือเสือน้อยหมูกระทะนะฮะร้านนี้ห้าแถมหนึ่งชามละยี่สิบแล้วปิดเที่ยงคืน กลับมาย้ำหน่อย นี่ยืนเรียงรอเลยเอาของเรา สิบชามจัดไปก่อนมาดูกัน อันนี้ พริกโคตรเผ็ดนะฮะ บอกเลยว่าพริกโคตรเผ็ด แล้วก็นี่ใส่ไม่ยั้ง เมื่อวานพี่กินปากเจอนะ จริงๆ ใส่พี่ขนาดนี้เนี่ย โอ้โหอันนี้นี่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  น้ำตกลงน้ำตกลง ข้นๆเลยข้นๆเลย เอาลงไป และนี่คือเมนูของทางร้านนะฮะ เลือกสั่งได้ตามใจฝัน และที่ไม่มีในนี้ก็คือห้าชามแถมหนึ่งชามครับ แล้วเนี่ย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 เนื้อหมกเขาลวกให้ก่อนเลยหนึ่งดอก เนื้อหมกตับหมกนะฮะชึบมาลงเลยครับ กินเตี๋ยวเรือนะ มันต้องมาถึงสิบชามแบบนี้ เอาหมกเนื้อหมกตับมาลงเรีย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 งโอ้โห ทั้งเส้นเล็กทั้งบะหมี่ จัดไป เฮ้ยปิดเที่ยงคืนโคตรดี ร้านนี้โคตรชอบเอามา โอ้รู้เริ่มไงเลย มาดูฮะ แบบนี้เน้นๆอ่ามาลุยเลยดีกว่า แยกกล้วยน้ำไทยนะครับ ร้านนี้ทีเด็ดประทับใจมาก ถ่ายละครทำงานมาดึกๆนะฮะ ได้แบบนี้โคตรฟิน โหดูดูความข้นของน้ำ น้ำเขาแบบ อือหือ โอ้ย แล้วพริกโคตรเผ็ดเลย ดูเส้นเล็ก อร่อยแบบไม่ต้องปรุงอ่ะลุยครับ อืม ดูความหมกดูสี โอ้โคตรได้ลุยครับ อืม รวมเลย เฮ้ย อย่างดี และนี่ผลิตภัณฑ์ของเขา เจียวเองใช่ไหมฮะอันนี้ เจียวเองด้วยเอามาดูดูกากเจียว ใครชอบแบบนี้นะฮะกรอบๆหอมๆใส่ลงไป อือหือดู กากเจียวกับกรอบฟังเสียงแล้วกันลุยครับ อืม อร่อยมากเลยอ่ะ อืมมา ลุยครับ อืม โคตรได้ เนื้อหมักตับหมก อย่างดีอ่ะ ลุยครับ อือ จัดตัวหอมมาก เอาลงไป อีกสองชามแถมมาได้เลยนะฮะ มา มันแข่งกินเลยแต่มันอร่อยจริงๆ โคตรได้ลากยาวไปเลยครับ เอาเนี่ย ห้าแถมหนึ่งนะฮะสั่งสิบในแถมสองเอา เส้นเล็กเดี๋ยวเส้นเล็กหมดก่อน เฮ้ยมันหอมแบบ เวลาใส่กากเจียวอ่ะมันทำให้หอมกระเทียมเจียวหอมแบบมันหอมทุกสิ่งอย่าง โคตรได้อ่ะร้านแบบนี้อื้อหือยาวๆไปลุยฮะ อืม โคตรได้ ครับหมู ลง โดนน้ำ ปูป้าปูป้าปูป้า อือหือ อันนี้กรอบจริงเลยครับ อืม ดีมาก คือมันอร่อยเข้มข้นจนแบบไม่ต้องปรุงเลยอะรสชาติถึงใจมากร้านนี้ชอบจริงเลยครับ อืม โคตรดี อืม อ๋อ บะหมี่ลง มา บะหมี่ลงมาเลย อ๋อเส้นเล็กนี่นะหนึ่งมัดไปเลยลงไปก่อน รวมๆไปเลยให้หมด เส้นอะไรก็ไม่ใช่ปัญหา อ้าวบะหมี่หน่อยลุยครับ อืม ของดีอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ ชอบความแบบหมักความหมกความเข้มข้นหวานกำลังดีกลมกล่อม อืม รักยาว อืม แล้วอากาศแบบนี้ กินแบบนี้ สูตรเส้นบะหมี่แบบนี้อื้อหือ ดูเหงื่อดูพริกเผ็ดจริงมาล่ะลุยฮะ อืม โคตรได้เลย อืม อืม ความหมก โอ้ อืม ใส่ไป แบบนี้ เพิ่มความหอมของน้ำซุป เพิ่มความกรุบเวลาเคี้ยวเลยฮะ ใส่ให้หมด โอ้ แหลมลุยครับ ฟินมาก เลย อืม ยังเดือดเลย อืม อืม อร่อยไหมพี่ อ้าว กดให้ยับลุยฮะ โคตรอร่อยโคตรดีอ่ะลุยครับ โอ้ กดไปจะหมดแล้วลุยครับ อ้าว ได้ ครับ เดี๋ยวเราวิจารณ์นะฮะร้านตรงนั้นหมูทะนะร้านนี้ห้าแถมหนึ่งเป็นทั้งคืนสุดยอดมากครับโคตรเฉียบแจ็คเป็นน้ำไทยโคตรเด่นเลย